เนี่ย สระอีอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ อ่ะอ่านครับอ่าน
นอกจากนี้
นี่ครับตั้งแต่นี้เลย
เขื่อนเจ้าพระยาไม่ใช่เขื่อนกักเก็บ
อ่า
น้ำแต่เป็น
อะไร
ทดน้ำเขื่อนทดน้ำ
อ้าวไม่ใช่ขดน้ำ
ไม่ใช่
อ๋อทดน้ำขวง
โดยสร้าง
อันนี้เป็นภาษาอีสาน
ขวง
ขวงทางน้ำไง
ทางน้ำ เพื่อ
อ๋อพี่ฟิล์ม
เพื่อ เพื่อยกระดับถูกแล้ว
อ๋อเพื่อยก
เยอะอยู่
เพื่อ เพื่อยก ระดับน้ำให้สูงขึ้น
เออ
เออ
เมตร หรือเปล่ามตร
มตร
หมด
ระดับน้ำ
ระดับน้ำทำเล็บ
ทำทำเลทำเลนี่คือ location ใช่ไหม
ทำ
หรือทะเล
ทำเล
ทำเล็บ
ทำ
ระดับน้ำทำเล
ทำเล็บไงทำเล็บทำเล็บ
ถ้าทำเล็บอ๋อโอเค
ทำเล็บ
ทำเล็บ
อ๋อฮะเพื่อส่งเข้
เพื่อส่งเข้ ไปในคลอง